ถึงชูเบนเส้นแล้วนะครับอืม นี่คือชูเบนเส้นอะ ตั้งไหนวะชูเบนเส้น จำไม่ได้ไม่ได้มากินนาน เนี่ยเข้าไปนะ เค้กไอติมด้วยอ้าวฟ้อหรอเสียนะ รออะไรครับ โอ้ไม่ผีด้วยโอ้โหกูนี่ปวดหัวเลย
ตี หนังตี
นางตี นางผีตีเวน
หนังผี ไปไหนถ่ายเลย
ก็ถ่ายนะครับ หนังนะไม่รู้ว่าคุณผู้ชมมันดู ไม่กล้าขยายกล้องได้ด้วย
หนังผี หนังผี พอไม่ต้องถ่าย พอแล้ว
เอ้ยหน้าจอเล็กไม่ได้คุณผู้ชมหน้าจอเล็กไม่ได้หน้าจอเล็กไม่ได้เหรอหน้าฮะ อ่า นี่ โอ้ยแม่งแดกทึมเลยผมนี่ปวดหัวเลย ผมนี่ปวดหัวเลย อ่านั่งทำไมครับอันนี้สำหรับคนที่เอาไว้รอคุณนั่งมั่งครับณจุดจุดนี้ รอแล้ว เราดูโต๊ะก่อนนะโต๊ะมันแบบนี้เออธรรมดาธรรมดาธรรมดานะ เอามือรอกูเลย สัตว์ทะลึ่ง
ไม่ทำอะไร
<laughs>